เรื่องย่อละครเรื่องผาแดงนางไอ่ตอนที่ 6 ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน31 เหตุการณ์คือไอรดาบังเอิญเจอกรวิชญ์ เมื่อไอรดาซึ่งรับบทโดยเดียร์น่า ฟลีโป ได้รับมอบหมายให้เขียนคอลัมน์พิเศษเรื่องผาแดงนางไอ่ เธอจึงรีบหาข้อมูลในทันที จนบังเอิญได้เจอกับกรวิชญ์ซึ่งรับบทโดยก้องวิทยา นักข่าวหนุ่ม ทันทีที่เห็นหน้ากรวิชญ์ก็ทำให้ไอรดาถึงกับตะลึง เพราะเขามีหน้าตาเหมือนผู้ชายที่วนเวียนอยู่ในความฝันของเธอ ติดตามรับชมละครเรื่องผาแดงนางไอ่ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน31 และสามารถรับชมละครย้อนหลังที่แรกทาง True ID ผ่าน 3 ช่องทาง ทั้งแอปพลิเคชัน เว็บ และกล่อง True ID TV Box